แสงสีทองของพระอาทิตย์ยามเย็นอาบไหลตึกสูงระฟ้าในกรุงเทพมหานคร เมืองที่ไม่เคยหลับไหลบนชั้นสูงสุดของอาคารเมฆลาทาวเวอร์ คุณเมฆลาจิรโชติอนันต์ มหาเศรษฐีนีวัย 40 ปี กำลังจ้องมองออกไปยังเส้นขอบฟ้าด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ชุดสูทสีขาว สั่งตัดพิเศษขับเนนเรือนร่างอันแสงงาม เครื่องประดับเพชรบนคอและข้อมือส่องประกายวับวาวรับกับแสงไฟในห้องทำงานหรูหรา ความเงียบถูกทำลายลงด้วยเสียงเคาะประตู เชิญ น้ำเสียงทรงอำนาจแต่แฝงความเย็นชาดังขึ้น วิทย์ผู้ช่วยส่วนตัวเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารในมือ รายงานผลประกอบการไตรมาสล่าสุดครับ ท่านประธาน เขาวางแฟ้มลงบนโต๊ะทำงานไม้สักขัดมันขนาดใหญ่ คุณเมฆลาเหลือบมองเอกสารครู่หนึ่ง ก่อนจะเลื่อนสายตากลับไปที่วิวนอกหน้าต่าง ต่ำกว่าเป้าอีกแล้วสินะคุณวิทย์ เธอพูดโดยไม่หันมามอง ดิฉันไม่ต้องการคำแก้ตัวใด ๆ ทั้งสิ้น หาวิธีแก้ไขแล้วมารายงานผลภายในสัปดาห์หน้า ถ้าทำไม่ได้ คุณก็รู้ว่าต้องทำอย่างไร วิทย์กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ครับท่านประธาน เขารู้ดีว่าคำพูดของเธอคือประกาศสิทธิ์หากทำไม่ได้ตามสั่ง นั่นหมายถึงตำแหน่งงานของเขา และผู้บริหารอีกหลายคน ควรอยู่บนเส้นด้าย คุณเมฆลาไม่เคยปราณีใครเมื่อเป็นเรื่องของธุรกิจ เธอสร้างอาณาจักรเมฆลากรุ๊ป ขึ้นมาจากสองมือเปล่าความผิดพลาดและความไร้ประสิทธิภาพ คือสิ่งที่เธอเกลียดที่สุด ค่ำคืนนั้นคุณเมฆลาปรากฏตัวในงานเลี้ยงการกุศลของเหล่าโฮสด้วยชุดราตรีสีแดง เพลิงขับผิวขาวผ่องเครื่องเพชรชุดใหม่ล่าสุด ยิ่งเสริมให้เธอโดดเด่นและทรงอิทธิพล เธอยิ้มและทักทายผู้คนตามมารยาท แต่ในใจกลับรู้สึกเบื่อหน่ายกับวงสังคมที่เต็มไปด้วยการเสแสร้งและผลประโยชน์ แอบแฝงความสำเร็จที่เธอมียิ่งใหญ่ แต่บางครั้งความว่างเปล่าก็คืบคลานเข้ามาในจิตใจอย่างเงียบงัน ในอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพ แก้วหญิงสาววัย 28 ปีกำลังเช็ดเหงื่อที่ไหลอาบแก้มแสงไฟจากรถเข็นขายข้าวแกงส่องให้เห็นรอยยิ้มบางนาม เมื่อเธอนับเงินรายได้ของวันนี้ ตลาดโต้รุ่งย่านคลองเตยยังคงคึกคัก จอแจแม้จะดึกดื่นเพียงใด กลิ่นอาหารคละคลุ้งเสียงพูดคุยจอแจของผู้คนคือชีวิตประจำวันของเธอ วันนี้ขายดีนะ แก้ว ป้าสมอนเจ้าของแผงขายผลไม้ข้างทางทักทายแก้วยิ้มตอบ ก็พอได้ครับป้า ดีกว่าเมื่อวานหน่อย เธอเก็บร้านอย่างคล่องแคล่ว ความฝันที่จะมีร้านเป็นของตัวเอง หรือมีชีวิตที่สุขสบายกว่านี้ ดูเหมือนจะยังห่างไกล แต่เธอก็ไม่เคยท้อถอยความขยันและอดทน คือสิ่งที่ทำให้เธอยืนหยัดอยู่ได้ในเมืองหลวงที่แสนโหดร้ายแห่งนี้ เธอกลับห้องเช่าเล็กๆที่ท้ายซอยเปิดโทรทัศน์เก่าดูละครน้ำเน่า ภาพชีวิตหรูหราของนางเอกในละครช่างแตกต่างจากชีวิตจริงของเธอ ลิบลับคืนนั้นเองปรากฏการณ์ จันทรุปราคาเต็มดวงสีเลือด ที่ผู้คนโจจันกันว่าจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ได้อุบัติขึ้นบนท้องฟ้าคุณเมฆลา ซึ่งรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานเลี้ยง จึงขอตัวกลับก่อนกำหนด เธอตัดสินใจขับรถสปอร์ตคันโปรดด้วยตัวเอง เพราะอยากได้ความเป็นส่วนตัวและต้องการหลีกหนีจากความวุ่นวาย ชั่วขณะรถหรูแล่นฉิวไปตามถนนที่เริ่มว่างเปล่า ขณะที่เธอขับผ่านย่านคลองเตย ซึ่งเป็นทางลัดกลับบ้านทันใดนั้นเอง รถเข็นขายของที่ถูกทิ้งไว้ข้างทาง เนื่องจากล้อหลุดก็โผล่ออกมาอย่างกระทันหัน คุณเมฆลาหักหลบอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังเฉี่ยวเข้ากับรถเข็นจนข้าวของกระจัดกระจายแก้ว ซึ่งกำลังจะเดินกลับมาเก็บรถเข็นที่ล้อเสียพอดี เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจ รีบวิ่งเข้ามาดู คุณขับรถยังไงเนี่ยไอ ไม่เห็นหรือไงว่ามีของอยู่ เธอขึ้นเสียงด้วยความโมโหและคนเสียดายข้าวของที่เสียหาย คุณเมฆลาลงจากรถด้วยสีหน้าไม่พอใจ เธอมาวางของแกะกะขวางทางเองต่างหาก ฉันจะเรียกประกัน น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความถือดี ประกันอะไรกัน ของฉันเสียหายหมดแล้วนะ แก้วเถียง แววตาชายความน้อยเนื้อต่ำใจ ทั้งสองคนโต้เถียงกันอย่างไม่มีใครยอมใคร ในจังหวะที่ต่างฝ่ายต่างยื่นมือไปคว้าเศษซากของที่ยังพอเก็บได้ มือของทั้งคู่สัมผัสกันโดยบังเอิญ ทันใดนั้น แสงจันทร์สีเลือดที่สาดส่องลงมาอย่างเต็มที่ ก็พลันสว่างวาบขึ้นรอบตัวของทั้งสองคน แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท คุณเมฆลารู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงไก่ขัน และเสียงจอแจของผู้คน เธอพยายามลืมตาขึ้นอย่างงุนงง สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความแข็งกระด้างของที่นอน และกลิ่นอับชื้นที่ไม่คุ้นเคย เธอลุกพรวดขึ้นนั่งด้วยความตกใจ ภาพที่เห็นคือ ห้องสี่เหลี่ยมแคบแทบผนังปูนเปลือย มีรอยด่างดำเสือผ้าเก่า ควรระเกะระกะอยู่ข้างฝานี่มันที่ไหนกัน เธอก้มมองดูตัวเองแล้วต้องเบิกตากว้าง มือที่หยาบกร้านเสื้อยืดย้วยๆกับกางเกงขากวย นี่ไม่ใช่ร่างของเธอ เธอผุดลุกไปที่กระจกบานเล็กๆ ที่มีรอยร้าวแขวนอยู่ ภาพที่สะท้อนออกมาคือหญิงสาวหน้าตาธรรมดา ผิวคล้ำแดด ผมเผ้ายุ่งเหยิง นี่มันร่างของยายเด็กขายข้าวแกงคนนั้น กรีดดด คุณเมฆลา กรีดร้องออกมาด้วยความสยดสยอง และไม่เชื่อสายตาตัวเองในเวลาเดียวกันที่เพนเฮาส์สุดหรูบนเมฆลาเท้า แก้วลืมตาตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนขนาด king size ที่นุ่มราวกับปุยเมฆแสงแดด ยามเช้าสาดส่องผ่านกระจกบานใหญ่เผยให้เห็นวิวทิวทัศน์อันงดงามของกรุงเทพ เธอลุกขึ้น นั่งอย่างมึนงง สัมภาปูที่นอนเนื้อดีอย่างไม่คุ้นเคย เมื่อก้มมองดูมือเรียวสวยของตัวเองที่สวมแหวนเพชรเม็ดโตก็ตกใจจนพูดไม่ออก เธอมองไปรอบห้องที่ตกแต่งอย่างหรูหราอลังการแล้ว รีบวิ่งไปที่กระจกเงาบานใหญ่ ภาพที่เห็นคือหญิงสาวผู้สาวงาม ผิวพรรณผ่องใบหน้าสวยคมที่เธอเคยเห็นผ่านตาในนิตยสาร คุณเมฆลา ไม่จริง แก้ว ลังคลา อุทานออกมาเสียงสั่น น้ำตาคลอเบ้าด้วยความสับสน และหวาดกลัว เสียงเคาะประตูดังขึ้น พร้อมกับเสียงของป้าอิ่ม แม่บ้านเก่าแก่ คุณเมย์ตื่นหรือยังคะ กาแฟกับอาหารเช้ารออยู่ข้างล่างแล้วค่ะ แก้วในร่างคุลาสะดุ้งสุดตัว เธอจะทำอย่างไรดี แก้วอุทานออกมาเสียงสั่น น้ำตาคลอเบ้าด้วยความสับสนและหวาดกลัว เสียงเข้าประตูดังขึ้น พร้อมกับเสียงของป้าอิ่ม แม่บ้านเก่าแก่ คุณเมย์ตื่นหรือยังคะ กาแฟกับอาหารเช้ารออยู่ข้างล่างแล้วค่ะ สะดุ้งสุดตัว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน คุณเมฆลา พยายามตั้งสติ เธอเดินวนไปวนมาในห้องเช่าแคบแทบนั้น อย่างหัวเสียความคิดมากมายประดังเข้ามาในหัว ต้องเป็นฝันร้ายแน่ๆ แต่ความรู้สึกปวดเมื่อยตามเนื้อตัวและกลิ่นกับข้าวบูดที่โชยมาจากมุมห้อง มันช่างสมจริงเหลือเกิน เธอเหลือบไปเห็นโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าวางอยู่บนโต๊ะไม้ผุ ด้วยความหวังริบหรี่ เธอหยิบมันขึ้นมาพยายามจะโทรหาคุณวิทย์ผู้ช่วยของเธอ แต่การใช้งานมันช่างยุ่งยากปุ่มกดก็แข็ง แถมยังไม่มีเบอร์ใครบันทึกไว้ นอกจากเบอร์แปลกๆไม่กี่เบอร์ โธ่เว้ย เธอสบออกมาอย่างหัวเสีย ความหงุดหงิดเริ่มเข้ามา แทนที่ความตกใจ เธอต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ และต้องกลับเข้าร่างเดิมของเธอโดยเร็วที่สุด เธอตัดสินใจออกไปเผชิญโลกภายนอกในร่างใหม่ที่ไม่คุ้นเคยนี้ เมื่อเปิดประตูออกไป สิ่งที่เห็นคือตรอกซอยแคบ สกปรก ผู้คนเดินขวักไขว่เด็กๆวิ่งเล่นกันเสียงดัง เจียวจ้าวกลิ่นหญ้าและกลิ่นน้ำครำลอยมาปะทะจมูก จนแทบจะอาเจียน นี่คือโลกที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องมาสัมผัส ขณะเดียวกัน แก้ว ในร่างคุณเมฆลา ก็กำลังเผชิญกับความสับสนในโลกใหม่ที่หรูหราอลังการ หลังจากป้าอิมเข้ามาช่วยแต่งตัว ซึ่งเป็นไปด้วยความทุลักทุเล เพราะเธอไม่เคยใส่เสื้อผ้าแพงๆ หรือเครื่องประดับมากมายขนาดนี้มาก่อน เธอก็ถูกพาลงไปยังห้องอาหารขนาดใหญ่ ที่มีอาหารเช้าเลิศรสจัดเตรียมไว้อย่างสวยงามราวกับในโรงแรม5 ดาว วิทย์ผู้ช่วยหนุ่มท่าทางสุภาพเรียบร้อย ยืนรออยู่แล้ว พร้อมกับ iPad ในมือ ท่านประธานครับ วันนี้มีประชุมบอร์ดตอน9โมงเช้าเรื่องโครงการใหม่ที่ภูเก็ต และตอนบ่ายมีนัดตีกอล์ฟกับคุณธนุตครับ วิทย์รายงานตารางงานโดยน้ำเสียงราบเรียบ แต่ก็แอบสังเกตเห็นท่าทีที่ดูแปลกไปของเจ้านายสาวแก้วในร่างคุณเมฆลาได้ แต่พยักหน้ารับอย่างงงเงง เออ โครงการที่ภูเก็ตเหรอ เธอทวนคำรู้สึกเหมือนสมองตื้อไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ครับ เกี่ยวกับรีสอร์ทหรูระดับ 6 ดาวที่เรากำลังจะเทคโอเวอร์ครับ เอกสารอยู่ใน iPad แล้วครับ วิทย์ตอบ พลางเหลือบมอง คุณเมฆลาด้วยความสงสัยเล็กน้อย เพราะปกติเจ้านายของเขาจะจำรายละเอียดโครงการใหญ่ๆได้ แม่นยำเสมอ ตลอดทั้งเช้าแก้ว ในร่างคุณเมฆลา เหมือนคนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดในห้องประชุม แต่ก็ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นอะไรได้มากนัก อาศัยเพียงการพยักหน้าหรือพูดว่า อืม ก็ดี น่าสนใจ ไปตามเรื่องตามราว โชคดีที่ผู้บริหารคนอื่นดูจะเกรงอกเกรงใจ ท่านประธาน อยู่มาก จึงไม่มีใครกล่าวซักไซ้หรือตั้งคำถามอะไรที่ซับซ้อน ส่วนคุณเมฆลาในร่างแก้ว หลังจากเดินสำรวจตอกซอยจนทั่ว และพยายามถามไถ่ผู้คนแถวนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็มองเธอด้วยสายตาแปลกแต้น เธอก็เริ่มตระหนักว่าการจะกลับไปยังโลกเดิมของเธอนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เธอไม่มีเงินติดตัวสักบาท เสื้อผ้าที่ใส่ก็ซ่อมเซินกว่าจะเข้าไปในสถานที่หรูลู่ได้ ท้องเริ่มร้องประท้วงด้วยความหิว เธอตัดสินใจเดินกลับไปที่รถเข็นขายข้าวแกงที่เสียหายเมื่อคืน อย่างน้อยก็น่าจะพอมีอะไรเหลือให้ประทังชีวิตได้บ้าง ที่รถเข็น เธอว่าข้าวของส่วนใหญ่เสียหาย ใช้การไม่ได้แล้ว แต่ก็ยังมีวัตถุดิบบางอย่างที่ยังพอใช้ได้หลงเหลืออยู่บ้างด้วย สัญชาตญาณของนักธุรกิจที่ต้องเอาตัวรอด ประกอบกับความรู้เรื่องอาหารที่พอมีอยู่บ้าง จากการไปทานอาหารหรูมานับครั้งไม่ถ้วน เธอจึงตัดสินใจลองทำข้าวแกงขาย ดูอย่างน้อยก็เพื่อหาเงินซื้อข้าวกิน และอาจจะเป็นหนทางในการหาเงินเพื่อติดต่อโลกภายนอก การขายข้าวแกงครั้งแรกในชีวิตของมหาเศรษฐีนีอย่างคุณเมขลาเป็นไปด้วยความทุลักทุเล เธอทำอะไรไม่ค่อยจะเป็นทั้งตักข้าวตักแกง หรือแม้แต่การทอนเงิน แต่ด้วยท่าทางที่ดูแปลกตา เพราะถึงจะอยู่ในร่างคนจน แต่แววตาและความมุ่งมั่นบางอย่างก็ยังคงใช้ออกมา และรสชาติแกงที่บังเอิญอร่อยถูกปาก เพราะเธอจำสูตรมาจากร้านดังที่เคยกิน ก็ทำให้มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนบ้างประปรายวันเวลาผ่านไปหลายวัน คุณเมขลาในร่างแก้ว เริ่มคุ้นชินกับชีวิตใหม่มากขึ้นทีน้อย เธอเรียนรู้ที่จะอดทนกับความยากลำบาก เรียนรู้ที่จะต่อรองราคาวัตถุดิบในตลาด เรียนรู้ที่จะเข้าใจหัวอกของคนหาเช้ากินค่ำเธอได้เห็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากคนในชุมชนที่แม้จะยากจน แต่ก็ยังแบ่งปันกัน ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆที่มีความสุขกับของเล่นราคาถูก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เธอไม่เคยได้สัมผัสในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและผลประโยชน์ของเธอ ในขณะเดียวกัน แก้วในร่างคุณเมขลา ก็เริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ได้บ้างแล้ว เธอเริ่มสนุกกับการสั่งอาหารแพง การซื้อของแบรนด์เนม การมีคนคอยเอาอกเอาใจ แต่ในส่วนลึกของจิตใจ เธอก็รู้สึกถึงความว่างเปล่าและความโดดเดี่ยว การต้องสวมหน้ากากเป็นคนอื่นตลอดเวลา มันช่างเหนื่อยล้าเหลือเกิน เธอเริ่มคิดถึงชีวิตเรียบง่ายแบบเดิม คิดถึงรอยยิ้มของป้า สมนคิดถึงกลิ่นกับข้าวในตลาดวันหนึ่ง วิทย์นำเอกสารด่วนมาให้แก้วในร่างคุณเมคลาเซ็นเป็นโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะต้องมีการไล่ที่ชุมชนแออัดแห่งหนึ่ง แก้วเห็นชื่อชุมชนแล้วถึงกับใจหายวาบ นั่นมันชุมชนที่เธอเคยอาศัยอยู่นี่นา ภาพใบหน้าของชาวบ้านที่คุณเมคลาในร่างแก้ว เล่าให้ฟังผ่านทางความคิดที่เชื่อมโยงกันบางเบาหลังการสลับร่าง ผุดขึ้นมาในหัว เธอจะทำอย่างไรดี ถ้าเธอเซ็นอนุมัติคนเหล่านั้นจะต้องเดือดร้อน แต่ถ้าเธอไม่เซ็นบริษัทอาจจะเสียผลประโยชน์มหาศาล และตัวเธอเองในร่างเธอเอง ก็อาจจะถูกมองว่าไม่มีความสามารถ ความขัดแย้งภายในตัวของแก้ว เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เธอเริ่มตระหนักว่าอำนาจและเงินทองที่เธอได้มานั้น ต้องแลกมาด้วยความรับผิดชอบที่หนักอึ้งเพียงใด คุณเมฆลา ก็กำลังเผชิญกับปัญหาเช่นกัน ชุมชนที่เธออาศัยอยู่กำลังจะถูกไล่ที่ชาวบ้านต่างพากันวิตกกังวลและสิ้นหวัง เธอพยายามใช้สติปัญญาและประสบการณ์ทางธุรกิจของเธอในการทางช่วยเหลือชาวบ้านเจรจากับเจ้าหน้าที่เสนอแนวทางแก้ไขปัญหา แต่ก็ดูเหมือนจะไร้ผล เพราะอีกฝ่ายคือนายทุนใหญ่ที่มีอำนาจและเงินทุนมหาศาล เราจะทำยังไงกันดีละแม่แก้ว ลุงมีชายชราในชุมชนพูดกับคุณเมฆลาในร่างแก้ว ด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง ที่นี่คือบ้านของเราทั้งชีวิตนะ มองดูลุงมีและชาวบ้านคนอื่นๆด้วยความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คน เหตุการณ์บานปลายเมื่อมีกลุ่มชายฉกรรจ์เข้ามาข่มขู่คุกคามชาวบ้านในชุมชน เพื่อบีบให้พวกเขาย้ายออกไปโดยเร็ว คุณเมฆลารังแก้ว พยายามจะเข้าไปเจรจา แต่ก็ถูกผลักจนล้มลงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ในตอนนั้นเองที่เธอรู้สึกถึงความอ่อนแอและความไร้อำนาจของคนตัวเล็กเก้งอย่างแท้จริง คืนนั้นคุณเมฆลา นอนไม่หลับ เธอคิดถึงอำนาจและอิทธิพลที่เธอเคยมี คิดถึงความสะดวกสบายต่างเดิม ถ้าเธอยังอยู่ในร่างเดิม ปัญหาแค่นี้คงจัดการได้อย่างง่ายดาย แต่ตอนนี้เธอทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากมองดูผู้คนรอบข้างเดือดร้อน น้ำตาแห่งความอัดอั้นตันใจค่อยไล่ออกมา ในโลกของความหรูหรา แก้ว ในร่างคุณลา ก็กำลังทุกข์ทรมานไม่แพ้กัน เธอทนเห็นชาวบ้านที่เธอเคยรู้จักต้องเดือดร้อนไม่ได้ เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่ขัดกับคำแนะนำของวิทย์และผู้บริหารคนอื่นๆ นั่นคือการสั่งระงับโครงการคอนโดมิเนียมนั้นไว้ชั่วคราว เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องการไล่ที่ยังไม่เป็นธรรม แต่ท่านประธานครับ ถ้าเราระงับโครงการตอนนี้ เราจะเสียหายหลายร้อยล้านนะครับ วิทย์พยายามทัดทาน ฉันตัดสินใจแล้วคุณวิทย์ แก้ว ในร่างคุณเมฆลา พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม้ในใจจะยังคงสั่นไหว บางทีผลประโยชน์ก็ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต การตัดสินใจของเธอสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ถือหุ้นและคู่แข่งทางธุรกิจอย่างคุณจักร ซึ่งจ้องจะฮุบกิจการของเมฆลากรุ๊ปอยู่แล้ว ข่าวลือเรื่องคุณเมฆลา ประพฤติตัวแปลกไป เริ่มแพ้สะพัดในวงการธุรกิจ หุ้นของบริษัทเริ่มตกลงอย่างน่าใจหาย วิกฤตการณ์ครั้งใหญ่กำลังคืบคลานเข้ามาหาทั้งสองคนในสองโลกที่แตกต่าง แต่ขณะเดียวกันบทเรียนชีวิตที่พวกเขากำลังได้รับ มันก็กำลังหล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม วิทย์เริ่มสงสัยในพฤติกรรมของคุณเมคา มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการตัดสินใจที่ดูใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ท่าทีที่ดูไม่มั่นใจในเรื่องธุรกิจที่เคยเชี่ยวชาญ และที่สำคัญคือความเห็นเอ็นออกเห็นใจคนอื่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาตัดสินใจแอบสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุในคืนจันทรุปราคาสีเลือด และบังเอิญไปพบภาพจากกล้องวงจรปิด ที่บันทึกเหตุการณ์เฉี่ยวชนระหว่างรถของคุณเมฆลากับรถเข็นของแก้วได้ แม้ภาพจะไม่ชัดเจนนัก แต่เขาก็สังเกตเห็นประกายแสงประหลาดในจังหวะที่ทั้งสองคนสัมผัสกัน ขณะเดียวกันป้าอิ่มแม่บ้านเก่าแก่ก็สังเกตเห็นว่า คุณเมฆลา คนปัจจุบันมีนิสัยบางอย่างคล้ายกับเด็กสาว ที่เคยมาสมัครงานแม่บ้านเมื่อหลายปีก่อน แต่ไม่ผ่านการคัดเลือก เพราะดูซุ่มซ่ามเกินไป ซึ่งเด็กสาวคนนั้นก็คือแก้วนั่นเอง ป้าอิมเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว และนำความสงสัยนี้ไปบอกกับวิทย์ เมื่อวิทย์ได้ข้อมูลจากป้าอิม เขาก็เริ่มมั่นใจว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้น เขาตัดสินใจเดินทางไปยังชุมชนที่แก้วเคยอาศัยอยู่ ซึ่งก็คือชุมชนที่กำลังจะถูกไล่ที่ เพื่อตามหาแก้วตัวจริง และก็ได้พบกับคุณเมฆลา ในร่างแก้วที่กำลังช่วยชาวบ้านต่อสู้เพื่อสิทธิของตนเอง การเผชิญหน้ากันครั้งแรกระหว่างวิทย์กับคุณเมฆลา ในร่างแก้ว เต็มไปด้วยความสับสน คุณเมฆลาพยายามอธิบายเรื่องการสลับร่าง แต่วิทย์ก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อสนิท จนกระทั่งคุณเมฆลาพูดถึงรายละเอียดลับบางอย่าง เกี่ยวกับธุรกิจที่รู้กันเฉพาะเธอกับวิทย์เท่านั้น เขาจึงเริ่มเชื่อว่าเรื่องเหลือเชื่อนี้เกิดขึ้นจริง แล้วเราจะทำยังไงกันดีครับท่านประธาน วิทย์ถามด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้บริษัทกำลังเผชิญกับปัญหาอย่างหนักจากการตัดสินใจของแก้ว ในร่างคุณเมฆลา และการโจมตีจากคุณจักร ฉันต้องกลับเข้าร่างเดิมให้ได้คุณวิทย์ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คุณเมฆลาในร่างแก้ว พูดด้วยแววตามุ่งมั่น และฉันต้องช่วยคนเหล่านี้ด้วย ด้วยความช่วยเหลือของวิทย์และป้าอิม แผนการพาแก้ว ในร่างคุณเมฆลามาพบกับคุณเมฆลานายแก้ว จึงเริ่มต้นขึ้น พวกเขานัดให้ทั้งสองคนมาเจอกัน ที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นสถานที่ที่เงียบสงบและค่อนข้างเป็นส่วนตัว เมื่อแก้วในร่างคุณเมฆลามาถึงวัดตามที่วิทย์นัดหมาย และได้พบกับคุณเมฆลา เธอก็ตกใจจนพูดไม่ออก ภาพของตัวเองในสภาพซอมซอ แต่มีแววตาที่แข็งก้าวและชาญฉลาดกับภาพของมหาเศรษฐีนีที่อยู่ในร่างของเธอ แต่มีท่าทีหวาดหวั่นและสับสน มันช่างเป็นภาพที่เหนือจริง เธอคือฉันจริงๆเหรอ แก้ว ในร่างคุณเมฆลาถามเสียงสั่น และเธอก็คือฉัน คุณเมฆลา ตอบกลับ เราต้องหาทางสลับร่างกลับคืน ก่อนที่บริษัทของฉันจะพังพินาศ และก่อนที่ชาวบ้านที่นี่จะไม่มีที่ซุกหัวนอน ทั้งสองคนใช้เวลาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และความรู้สึกที่ได้รับจากการใช้ชีวิตในร่างของอีกฝ่าย คุณเมฆลา ได้เรียนรู้ถึงความยากลำบากของคนจน และความสำคัญของความเห็นอกเห็นใจ ส่วนแก้วก็ได้เรียนรู้ถึงความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับอำนาจและเงินทอง และความเปล่าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความหรูหราในที่สุด พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะร่วมมือกันคุณเมฆลาในร่างแก้ว ใช้สติปัญญาและประสบการณ์ของเธอในการวางแผนรับมือกับจักรและแก้ไขปัญหาวิกฤตของบริษัท โดยมีแก้วในร่างคุณเมฆลาเป็นคนสั่งการและใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ จุดสุดยอดของเรื่องราวมาถึงในวันประชุมผู้ถือหุ้นครั้งสำคัญ ซึ่งคุณจักรเตรียมจะเสนอให้ปลด คุณเมฆลา ออกจากตำแหน่งประธานบริษัท แต่ด้วยแผนการที่แยบยลของทั้งสองคน พวกเขาสามารถเปิดโปงแผนการร้ายของคุณจักรและนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาวิกฤตของบริษัทได้อย่างน่าเชื่อถือ คุณเมฆลา แม้จะไม่ได้อยู่ในห้องประชุมแก้วถามเสียงสั้น และเธอก็คือฉัน คุณเมฆลาซุลคิสนแคล ยูซิชิวตอบกลับ เราต้องหาทางสลับร่างกลับคืน ก่อนที่บริษัทของฉันจะพังพินาศ และก่อนที่ชาวบ้านที่นี่จะไม่มีที่ซุกหัวนอน แต่ก็ได้ส่งข้อมูลสำคัญผ่านทางวิทย์ทำให้แก้วในร่างคุณเมฆลาสามารถตอบคำถามและชี้แจงข้อสงสัยต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ ในขณะเดียวกันข่าวเรื่องการช่วยเหลือชุมชนคลองเตย เริ่มที่สนใจของสื่อมวลชน ภาพของคุณเมฆลา ซึ่งจริงที่คือแก้ว ที่ลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาของชาวบ้านด้วยตัวเอง และให้คำมั่นสัญญาว่าจะหาทางออกที่เป็นธรรมให้กับทุกฝ่าย สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับบริษัท และทำให้สังคมเริ่มมองเห็นอีกด้านหนึ่งของมหาเศรษฐีนี้ ผู้นี้หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดคลี่คลายไปในทางที่ดี ทั้งบริษัทรอดพ้นจากวิกฤตชุมชนได้รับการเยียวยาอย่างเป็นธรรม และชื่อเสียงของคุณเมฆลาก็กลับมาดีดังเดิม หรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำก็ถึงเวลาที่ทั้งสองคนจะต้องตัดสินใจเรื่องการสลับร่างกลับคืนวิทย์ได้ ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ซึ่งแนะนำว่าโอกาสในการสลับร่างกลับคืนอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ซึ่งจะมีปรากฏการณ์จันทร์คราสคล้ายกับคืนที่เกิดเหตุ แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ทั้งคุณเมฆลาและแก้วต่างก็รู้ดีว่าชีวิตของพวกเธอได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลแล้ว แม้จะกลับเข้าร่างเดิมได้ แต่ประสบการณ์ที่ได้รับมันล้ำค่าเกินกว่าจะลืมเลือน ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สถานที่ที่เต็มไปด้วยแสงสีของกระทงและผู้คน คุณเมฆลาและระแก้วคนมัมพลา มาพบกันอีกครั้งตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ พวกเขามองหน้ากัน ในแววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความผูกพันบางอย่าง ที่ก่อตัวขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เธอพร้อมหรือยัง